สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้อยมาอยู่ที่ตรงแม่น้ำนะคะ ก็มาจะมา ตักปลาฮูลิแกนนะคะ คือหลายคนเขาก็ได้กันเยอะแล้วนะ วันนี้ วันนี้ปลากำลังขึ้นเลย ปลากำลังขึ้นเลย ตอนแรกไม่มีปลา ตอนนี้ปลากำลังขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูดิ นั่นๆเห็นไหมเนี่ยคนนี้เขาก็ได้มาแล้ว อ๋อนี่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 ก็ได้นู่นก็ได้ เอาเอาเข้าไปอ้าวนั่นโยนปลาเฉยเลยเอา เดี๋ยวเรามามาทางนี้นะคะ มาทางนี้ อย่าปลากำลังขึ้นปลากำลังขึ้น ปลากำลังขึ้นนะคะ เมื่อเช้านี้ทั้งเช้าเราไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะคะ
โมอีกแล้ว
<laughs> เราเกิดมาเราต้องชอบโม <laughs> โอ้นั่นเห็นไหมคะนั่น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 คริสตักเก่งเว้ย นั่นได้แล้วนั่น นี่นี่เขามีชุดลงน้ำนะคะมีชุดลงน้ำลงไปประมาณเอวกว่าๆไม่ถึงเอวนี่หว่าประมาณสักสะโพกนี่คือวิธีการส่งปลานะคะ แบบชนิดที่ว่ากูขว้างเลยนะครับเปี้ยงทรึบเรียบร้อย <laughs> แกแกขว้างปลาแกขว้างปลาเสร็จเรียบร้อยเลย <laughs> เอาจับได้อีก <laughs> จับได้อีกเว้ยแม่เก่งเว้ยเก่ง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  เอามาอีกแล้วโอ้โห เอาได้อีกแล้วได้อีกแล้วเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> โอ้ว้าว <laughs> นี่นี่นี่พี่เพนก็ใช่ย่อยพี่เพนเก่งเก่งพี่เพนเก่ง นี่ตักได้มาตั้งสองตัวใหญ่ๆ <laughs> เอาละครับเอาละ Yeah, yeah, well, I, I'm not really in there yet, but I want to show you guys that the fish is coming. Look, left and right side, they got the fish right now. Fish is coming. Oh, look at that. <laughs> เอาระบบการส่งปลาเมื่อกี้ไปไหนอะ <laughs>
มาไปเลย
โอ้ ปลาติโทนั่นนั่นงามงามๆนะครับงามๆเลยนะครับ โอ้ปลาไข่ปลาไข่ปลาไข่นี่คือปลาไข่นะคะนี่เนี่ยท้องฟ้าสดใสนี่เห็นปะ
เนี่ย
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
มีไข่
Hello everyone who log in to live video my so this one is the female เฮ้ย อันนี้ตัวผู้
อันนี้ผู้
ตัวนี้ตัวผู้เนี่ยมันไอ
ผู้
ท้องมันบุ๋มบุ๋ม
อือฮะ
Yeah, this one is male ปลาไข่นะครับ Hooligan or candlelight fish.
อ่ะ
Hooligan candlelight fish.
อือฮึ
So this one is um, female เห็นไหมนี่
Yeah
This one is female. They have full of egg in there.
female อืม female
Yeah, so right now fish is coming, guys. It's coming for the low tide. นี่คือตัวเมียนะคะ มีไข่อยู่ในนี้นะคะ มันจะมองดูแล้วมันผิดกันเลย ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะคะ เออนั่นแหละ Male and female is really good eat.
Yeah, the female one has a lot of egg, that's for sure.
Yeah.
Yeah, female has a lot of egg. So this guys already have what, a couple of bucket so far. ใช่ป่ะสองสอง bucket ป่ะ
อือฮึ
สอง bucket แล้วภายในสองนาที
เออเต็มนี่เลยสองนะ
<laughs> บ่แมนสองสองชั่วโมงสองชั่วโมง two hour โอ้พี่เพนได้แล้วครับ พี่เพนได้แล้วโอ้พี่เพนเออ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 นี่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 พี่เพนพี่เพนพี่เพนเขาจะเล่นสวิงใหญ่นะครับ มีอยู่สองขนาดนะคะ two size of the net right now so two size of the net one is smaller one and then the other one is big. Yeah, it is like a sardine, but it's better than sardine. It's better eating. Uh so you can see all the way there, so many people who standing in line of doing the dip netting right now. So this morning didn't do a really good, but right now fish is coming, guy. Fish is coming. Fish is coming. So we came this morning. It's not quite as uh as good. So let's see over there. They have some uh, water. When the water is going down, can you see that water is running down toward the sea line? Yep, yep, yep. You love the female one? Oh, พี่เพชรได้อีกแล้วโอ้พี่เพชรได้อีกแล้วโอ้ไหนวะนี่นี่นี่นะคะการระบบการซ้อนปลานะคะ ระบบการซ้อนปลานะคะเขาก็เอาสวิงเนี่ย เราตั้งสวิงแล้วก็ซ้อนไปตามกระแสน้ำที่เลที่ไหลลงไปนะคะ So the way you have to do dip netting for the hooligan, so you set up the uh, the net like this and then you sweep and follow the currents of the ocean. So then just you know your luck or not luck, so fish can go into the net and then there you go, she got the female one. อ่านะวิธีการส่งปลาครับ ส่งปลาย้อนอีกแล้วทางฝั่งสองคนนู้นนะครับสองคนนี้ส่งปลากันนะครับ แบบส่งปลาอย่างวิธีวิเศษนะครับ เดี๋ยวคอยคอยรอบต่อไป คอยรอบต่อไป You're gonna have to wait for special kind of fish sender hand in hand. <laughs> ได้ยะได้จักบอนั่นนั่นมาแล้วอ้าวไม่ส่งปลาตามแบบพิเศษนะครับ สงสัยจะอายกล้องตอนนี้ <laughs> เอาละครับ เอาละครับ ได้แล้วเอามีคนเขาเก็บปลาก็อะไรอะไรที่ว่ามันไม่ไม่สะอาดเขาก็เก็บปลาทิ้งเนี่ย Love fish now เอกเอกยับยับโอ้ดูแม่ตู้ก็ได้แล้วนุ่นน่ะ โอ้ไม่ตู้ไม่มีใครไม่มีใครเนี่ย nobody helping her to getting the fish. Yeah, look, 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 Mister Chris, Mister Kid Chris go a little bit deeper so he have more advantage of staying inside the water there. Look at that. เอ้ยส่อง special ส่องสิคริส เดี๋ยวเดี๋ยวสกูปคราวหน้า เดี๋ยวคริสเขาจะโชว์ demonstrate of how to uh, deliver the fish to the keeper, to the fish keeper. ไหนไหนไหนเอาไม่ตู้ว่าอะไรไหนดูดูดูอ่า อันนี้อันนี้เป็น female เออ อันนี้เป็น female แต่ว่าไข่ไปแล้วนะคะ อันนี้เป็น female. This one is a female egg, so it's already the egg is already gone out from the stomach, so no more eggs in there. This one อ่า male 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 อันนี้ตัวผู้ตัวผู้เอ่อตัวผู้ อันนี้ this one male. อ่ามาแล้วนี่นี่วิธีการส่งปลานะคะ อย่างพิเศษคอยดู that special <laughs> special special delivery of the fish นะคะ She have to sweep the water up, try to catch the fish. Otherwise, you know you can't just go into the water and walking up there because it takes so much energy นะคะนะกลับไปดูพี่แพนต่อ โอ้โห my God, this so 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 happy.
ระวังนะพี่เอากระมังมามา
เอาละว่าตอนนี้ ตอนนี้พี่ยุ่น พี่ยุ่นลงเอาเองแล้วครับ เอาละครับพี่ยุ่นลงเอาเลยครับ
พี่เอากระมังนั่นอัพไอ้กระป๋องนะ upside down ให้แกหน่อยละน้อย
ไหนคะไหน
เขาจะได้นั่งแกจะได้นั่ง
อ๋อ ให้พี่ยุ่นนั่งใช่ไหม
โนโนไม่ต้องเกี่ยว
อ๋อไม่ไม่ต้องเกี่ยวกับพี่ยุ่น ได้แล้วครับ ได้ได้หนึ่งอันแล้วครับ
ไม่เดี๋ยวพี่จะลง
ได้แล้วครับ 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 โอ้ว้าว
นั่นไง bucket เรานั่นน่ะ
โอ้ อันนี้เพิ่งมาได้แค่ไม่กี่นาทีนะครับ ได้หลายตัวแล้วนี่ อ้าพี่ยุ่นได้แล้วครับ ไหนดูดิ ตัวแรกแล้วครับ ตัวผู้
ไอ้มักตัวผู้ไอ้ไม่ชอบตัวเมียหรอก
นั่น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 มักตัวผู้นะพวกเขาบอกว่าตัวผู้เนื้อเยอะนะครับ โอ้ลงไปดูลงไปดูลงไปดู
เอาเอากระป๋องมานั่ง upside down แล้วพี่จะได้นั่ง เอาเดี๋ยวไป จะล้ม
พี่แสวง นั่งตรงไอ้
เออนั่นเป็นไรเดี๋ยวกลับมา
พี่เป็นไรอ่ะ โอ้โห ได้เยอะเลย ว้าว ได้สาลาแล้ว fish right there. Yay.
ต้องโทรหาพรทิพย์แล้ว
ต้องโทรหา น้องพรเทพถ้าดูอยู่รีบมาเลย บ่หนาวบ่ครับก็หนาวอยู่ครับมื้อนี้หนาวอยู่ อ่ามื้อนี้กี่ดีกรีเนี่ยหกดีกรีหกดีกรีประมาณสิบสองดีกรีสิบสององศาเซลเซียสนะคะหนาวบ่หนาวบ่ฮู้แล้ว แต่ว่ามีอ่ามีลมนะคะ เนี่ยก็หนาวไม่หนาวก็ต้องใส่หมวกนี่นะคะใส่หมวกเนี่ย gotta have to wear the hat uh, along around the ocean side because the air, the breeze is going through. You can see behind my behind me is a lot of people stand and do some dip netting for the hooligan. A little bit of uh, wind นะคะก็หนาวอยู่หนาวอยู่นะคะหนาวอยู่เพราะว่าหนาว wind หนาวเอ่อหนาวลมนะคะลมมันก็จะพัด สะโพกอ่าเขาเรียกอะไรอะพัดไปเรื่อยๆเนาะเวลาเราอยู่ชายทะเลเอาอีกแล้วครับได้อีกแล้วเดี๋ยวดูปลาดูปลา โอ้ exciting มากโอ้โหพี่เพนก็ใช่ย่อยแบบ แกแบบโดบมาซะอย่างเต็มที่สองสามขวดกาแฟนะครับ <laughs> เวลาปลามาแล้วครับไม่มีการเหนื่อยนะครับแต่เวลาปลาไม่มีแล้วแบบแค่แค่สกู๊ปเดียวถ้าไม่ได้มันก็เหนื่อยแล้วนะครับ โอ้ นั่นขนาดตัวเดียวเขายังไม่เอาขึ้นเลย One in the net, she still keep going. Hopefully it's still in there. <laughs> โอ้ โอ้ still all one. <laughs>
Better not better better nothing.
Better than nothing. He gonna do the uh, special. <laughs> There you go. <laughs> So he not gonna wasting energy and time. <laughs> Okay. Pretty good delivery. เอาแล้วครับเอาแล้วครับแหมรู้สึกว่าเราเชียร์นี่เหมือนก็เชียร์มวยต่อยเลยเว้ยไม่ไหว Me sound like I'm watching the the kickboxing. <laughs> นั่นนั่นนั่นมิสเตอร์คริสได้อีกแล้วได้อีกแล้วอีกสองตัว อีกสองตัวได้แล้วครับ โอ้ว้าว pretty good โอ้โห โอ้โหเจ้านี้เจ้านี้เป็นเจ้าที่พิเศษสุด แบบไม่ต้องไม่ต้องเอาปลาขึ้นมาอย่างไกล <laughs> อันนี้อันนี้คนพยายามจับปลาขนาดปลาเขาเคลี้ยงปลามาหล่นตรงแม่น้ำ อันนี้มือไวมากเลยมือเหนียวมากแล้ววักทีเดียวปลากระเด็นเข้ามาใส่กระแป๋งเลย <laughs> ป๊าดเก่ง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  อือหือดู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 เข้ามาแล้วครับโอ้โห เอาเฮ้ยกล้องกล้องมัน rotate แม่กล้อง rotate ไม่ไม่ไม่ใกล้ไม่ได้ Too allergic to to the bucket นะคะ นั่นปลา โอ้โห ปลานี้นะคะปลา hooligan หรือปลาแสงเทียนคน Alaska Native เขาจะเอาน้ำมันนะคะจะเอาน้ำมันมาทำตะเกียงหรือเอามาทำเทียนนี่นี่เนี่ย special delivery จากคริสจะมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูการจับนะคะเดี๋ยวค่อยดูการจับการใส่กระป๋องอืมเปี้ยงหล่นมาเรียบร้อยแล้วครับหล่นมาเรียบร้อยแล้ว เปี้ยงอีกตัวนะครับ น้องธนัทมาแล้วๆมาเที่ยวแล้วๆ Yeah, you gotta have to see, you gotta have to see, you gotta have to come and have some experience of Alaska fishing in Alaska. โอ้แม่ตู้ค่ะทำความสะอาด นี่นี่นี่เขาก็เจาะรูเห็นไหมเขาจะเจาะรูกระแป๋งนี่เห็นไหมเวลาทำความสะอาดเขาก็
Yeah.
ซอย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 โอ้โหฉลาดมากเออ good idea วะเนี่ยคริสทำสิคริสเฮ็ดบอทำใช่ไหมเนี่ยทำเองใช่ปะทำรู
อ่าฮะทำเองทำเอง
เก่งวะเก่งวะนี่ก็คือไหนขอดูหน่อย
ลูกชายมาทำเอง
อ่านี่คือวิธีการอีกชนิดหนึ่งนะคะกระแป๋งเรานี่แหละเจาะรูนะคะ นอกจาก
เจาะรู
เอามาหาปลาล้างปลาได้อย่างสะอาดแล้วนะคะ เราก็สามารถที่ว่าจะเอาไปเก็บหอยได้ล้างหอยได้หรือ หรือใส่ขี้ดินแล้วก็ปลูกผักได้อีกต่างหากโอ้โหเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวปาติโท very good เนี่ยยังเก็บได้เก็บได้ <laughs> เอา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 ลองดูสาวๆเราเป็นยังไงบ้างสาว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 ๆเราเป็นไงบ้างสาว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 ๆยังยิ้มแสยะอยู่ <laughs> ยัง keep going นะได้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 แล้วครับได้แล้วครับ โอ้สามตัวซ้อนเลยครับสามตัวซ้อน โอ้อ่าอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมถึงไม่ใส่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็น a for washing basket. So they put the dirty fish in there and see the way she do, she just checking inside the water
มาที่นี่
so the fish can be can come out clear and clean.
ล้างไง
นี่ไงเห็นไหมล้าง โอ้โห
Yeah.
ตัวเมีย ตัวเมียพุงใหญ่ดีมากเลยเห็นไหมนี่ ไข่เต็มไปเลย Wow, yeah, they have really good eggs in here.
Yeah.
So everybody favorite, this is this is it, egg. Good eat. So uh, this kind of fish special thing is you can eat a whole thing.
เอา เอาทิ้งบ้านมาเอาเกลือมันใส่มัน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 คุณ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 อ่ะเอาเกลือมันใส่มันคลีนมัน
เอาเกลือมาใส่เนาะ
สีดูสิ
โอ้
ว้าว
นี่ ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย
เป็นเมสซิกนะเมสซิ
ใครเอ่ย
ก
ใครเอ่ย ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวดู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 เอาละครับเอา
ไหนบอกว่าหนาวคิดว่ากลับไปแล้ว
ไปไม่ได้เพราะมากับเขา เราติดรถเขามา เขาไม่ไปเราก็ไปไม่ได้
ก็ลงมาตักเลย
ไม่เอา
เอ อแม่เตรียมมาอย่างดี
เนี่ยนะ ไม่ได้ลงน้ำได้ที่ไหน
เออคิดว่าเตรียมมาอย่างดีแค่
เขาต่อว่าน้อย เขาบอกว่า why don't you go fish? I said like ไม่ได้ใส่ก็นี่ไงเตรียมมาอย่างดีดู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 ข้างล่างนะคะดูดูดูใส่แต่เนี่ยบูทแค่เนี้ย เราต้องใส่ชุด เราต้องใส่ชุดลงน้ำเออ you gotta have to wear chest waders เป็นตะม่วนแท้ม่วนจริงๆม่วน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 เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เรียก we miss the special delivery อีกแล้ว นะอ่า แล้วเมตูเขาก็จะใส่กระแป๋งสีขาวมาอีกแล้วครับ อันนี้เยอะเกินไปที่จะ special delivery นะครับ นั่น then they have to to flip the net เขาก็ต้องเอา เอาเขาเรียกอะไรพลิกพลิกเน็ตบ่วง ตะขอ อะไรก็ไม่รู้เมืองไทยเขาเรียก <laughs> เอาใส่กับตะกร้านะคะ เป็นไงพี่เพนโอ้เอาละครับ เอาละครับ ได้หนึ่งตัว ได้สองตัว ถ้าสองตัวแล้ว special delivery ก็จะมาแล้วครับ แต่ถ้าได้มากกว่าสองตัว special delivery ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เอ้า หายไป <laughs> หายไปหมดเลยปลาหายไป <laughs> no more no more <laughs> เอาละครับเอาละครับ ตอนนี้ไม่มีลมนะชักอุ่นเนาะไม่มีลมนะดีมากเลย no breezy it's always good and warmer I like it อ้าว เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย Special Delivery หายไปไหน หายไปไหน ลองดู ลองดูไอ้ยพี่เพนได้แล้วครับ ว้าวเราต้องไปเราไป Yeah, we gotta have to watch. It's always always exciting to see people getting fish. <laughs> เชียร์เหมือนเชียร์มวยปะ <laughs> เหมือนเชียร์การต่อยมวยเลยคิดดูสิ นี่อย่างสวยสดงดงามเลยเห็นไหม งามโปดงามแต้งามว่านะคะ คนไหนที่ว่า anyone wanna get some fish, you better come down right now because it's going to low tide. Ah, let's sweep. You see the way they sweep, they sweep like from, they follow the current to sweep. As you can see, you're gonna have to set up the net like ninety degree up. So the fish, when you sweep and follow the current, you can sweep the fish through the, the net. There you go. There you go. อ้าวได้แล้ว special delivery มาอีกแล้วเวียงตุ๊บนั่นดูดูเดี๋ยวคอยดูนะแม่ตู้ยังไม่เห็นเปะปลานั่นน่ะแม่ตู้ปลานั่นน่ะปลาอยู่ข้างล่างน่ะเอาเหรอ <laughs> เข้ากระปุกไปแล้ว <laughs> อะไรวะเอาละครับ มาได้อีกตัวแล้วสองตัว <coughs> โอ้ยพูดมากคอแห้ง <laughs> อยู่ในรถ <coughs> ไม่ใช่ ใครสูบบุหรี่ <coughs> อุ้ยไอคนที่อยู่ ไม่ไอคนที่เขาเขาอยู่เหนือน้ำอ่ะเหนือลมอ่ะเขาสูบบุหรี่แล้วเราแพ้บุหรี่ไงโอ้ยเอ้าฮ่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 าเดี๋ยวเอาเอาเอาปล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 าเอาปลาก่อนเอาปลาช่วยเขาก่อนเอาปลาช่วยเขาก่อนนี่แน่โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันนี้สองสาวสดใสวัยซาบซ่ากำลังที่จะสวิปเอาปลากันนะคะสสองสาววัยซาบซ่านะคะ ปลากำลังจะมานะครับว้ายได้เว้ยเฮ้ย ได้แล้วได้แล้วครับ นี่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  แล้วเราก็upside down นะคะ upside down เอาปลาเข้าเอาเย้ว นี่แน่เออ นี่มาอีกแล้ว อ่ะผู้ช่วยเราไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ไม่ทันเลยอ่ะโอ้โห คนนู้นตักคนนี้ตักคนนู้นได้คนนี้ได้ เอาละครับ Special Delivery มาอีกแล้วครับ คนนี้เขามาคนเดียว ใช่ น้อยแพ้บุหรี่ไง น้อยน้อยน้อยไอเมื่อกี้นะ โอ้ อ๋ออันนี้ smartest one. <laughs> Get floating the cooler into the water is pretty good and short distance, easy to deliver the food, the fish. I see. <laughs> Uh, let me see in your cooler.
Just started.
Yeah, they just started right there. Very good. What kind of fish? They call hooligan or candlelight fish. Many years ago, the Alaska Native used the oil to make the candlelight. That's why they call candlelight fish. โอ้ นี่สวยไหมเนี่ย ว้าว Look at that. สวยนะเนี่ย สวยมากเลย น้ำมันจะไหลลงมานะคะ เวลาน้ำลงนะ This one is low tide, so that's why it's draining off from the from the pipe. It's very, very good. Oh my God, you know all morning is like nothing. All morning is nothing, no fish. So right now fish is coming up. Very, very good. ใครที่ ยังไม่ได้ตกปลานะคะ ก็รีบมาซะ เดี๋ยวจะ miss exciting moment นั่น เห็นไหมนั่น One scoop and one keeping it, picking it up. That's pretty good. Save some energy. You know before I used to go over there by myself and then walk to the to the beach <laughs> and deliver fish. Oh my God, it's so exhausting. So this one's by himself. There you go. <laughs> One more. Tram, tum, right there. <laughs> How we do? นั่น ขาน้องก็ยัง special deliver อยู่ <laughs> ปาติโท เอาละวะ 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 โอ้ Oh my goodness. โอเค ข้าพเจ้าถึงกาลเวลาที่จะต้อง end ของวิดีโอนี้ เพราะว่าถ้าใครอยากจะมา exciting ที่ว่าจะมา catch fish anyone want to catch fish you gotta have to hurry up because my throat is dry <laughs> คือตอนเนี้ยหมดละ ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวใครอยากที่จะมาดูนะคะ ก็รีบมาที่阿拉สกาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย this one is the hooligan season all the way to June fifteenth June fifteenth for hooligan dip netting season so you gonna have to come down here pretty pretty quick and pretty fast Yep so one more round
ที่เป็นมาเกิดมาเมาน้อยเจ้านี่ไม่ใช่เอ้ย
<laughs> No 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 ได้แล้วอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเดี๋ยว one last special delivery นะครับ from Mister Chris ได้กี่ตัวกี่ตัว อ้าว หายไปไหนแล้วน่ะ He got lost. So sometimes it happen sometimes it happen. If he got one and he don't really throw them up to the bucket, then most likely it's gonna missing because it can can most likely will swim away. Right now he got only one, so he gonna go ahead and pick up from the net and then throw them up to the metal. จะดานั่นเห็นไหม <laughs> ไม่ลง bucket ไม่ลง bucket ไม่ลง bucket นะคะไม่ลง bucket เอานี่สองสาวสามแสบสองสาวแต่สามแสบนะสองสาวลงนะครับสองสาวสามแสบกำลังลงมาแล้วครับ ได้ไม่ได้นั่นไงพี่เพนได้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว นี่ถามว่าเขาไปโดบอะไรกันมาเราอันนี้เราก็ต้อง keep it secret นะครับ แต่ไปแล้วครับสอง can <laughs> เอาแล้วมาแล้วพี่ยุนพี่ยุนพี่ยุนได้แล้ว
ไม่ ไม่ได้ได้ได้แต่ปลาซิว
อ้าว ได้แต่ปลาซิวปลาซิวก็เอาอูนั่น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 พี่เพนได้แล้วครับ นี่นี่นี่อันนี้พี่แสวงไม่ไม่ใช่คณะลิเกแสวงหลานชายสวายหรือว่าสวายหลานชายแสวงนะครับ <laughs> พี่แสวงเป็นคนจับช่วยนะครับ เพราะว่าจะได้แบบ โอ้โหอย่าพูดมากเลยเราเขาเรียกลูกมือลูกมือใช่ลูกมือ ลูกมือ ลูกมือ ดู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  <coughs> นี่นี่นี่ลูกมือ ลูกมือได้แล้วได้แล้ว
น้องขอทาลิปสติกหน่อยมันจะมาเข้า
เขาขอทาลิปสติก
ต้องทาลิปสติกสีแดงๆมันจะ
อ่าเขาบอกว่าต้องทาลิปสติกสีแดงๆจะได้เข้าแล้วก็แอะ <laughs> แล้วส่งลิปสติกไปให้เขา นั่นเนี่ย special ยังยังไม่ special อีกแหม too sexy for special fish นะเนี่ยนะ
ปลาซิว
โอ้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 ได้ เอาเฮ้ย กลับหน้ามาหาเราทำไมเนี่ย เรา missing เลยว้า โอ้โห ไปไปมามา โอเคค่ะ คิดถึงทุกๆคนนะคะสำหรับคนที่ว่าไม่ได้มาที่อลาสก้านะคะ ยังไงแล้วก็ฝากวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์ โอเค กดไลค์กดแชร์ไม่งั้นแล้ว miss แน่พลาดแน่เลยนะคะสวัสดีค่ะ อ้าวไหนบอกที่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ยโอเค อันนี้ เดี๋ยวจะวางลายแล้ว เดี๋ยว one more time special delivery from Mister Chris แล้วก็พอละคราวนี้เดี๋ยวอีฉันจะลงน้ำเอาปลามั่งแหละทะดามปลาติโถ <laughs> โอเค เอาคริส say bye bye นั่น <laughs>